มาเริ่มต้นข่าวแรกกับคู่รักคู่หวานแห่งวงการบันเทิงกันค่ะหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์ยืนยันจากปากค่ะว่ารักกับสาวริชชี่มา 3 ปีแล้วพร้อมออกมายอมรับค่ะว่าแอบมีห่วงเรื่องการแต่งตัวของแฟนสาวบ้างค่ะ นับวันความหวานยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับคู่รักนักแสดงหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์กับหวานใจสาวริชชี่หลังคบหาดูใจกันมากว่า 3 ปีแล้วนะคะซึ่งก็มีโมเมนต์หวานให้แฟนๆได้เห็นอยู่เสมอทางหนุ่มก็อตยอมรับว่าความรักกับแฟนสาวริชชี่ยังหวานไม่เปลี่ยนค่ะแถมยังคอยเติมความหวานให้กันตลอดนอกจากนี้ความรักของทั้งคู่ก็โตขึ้นด้วยค่ะแต่ก็มีมุมมุ้งมิ้งงอนการอ้อนกันบ้างซึ่งริชชี่ก็อ้อนหนักมากและก็มีแอบหวงกันบ้างในเรื่องของการแต่งตัวค่ะทั้งคู่ก็ให้เกียรติกันและการพยายามไม่ใส่หรือทำในสิ่งที่ฝ่ายใดไม่ชอบอีกด้วยค่ะไปฟังเสียงของหนุ่มก๊อตกันหน่อยค่ะ
เราก็คอยให้ความหวานกันตลอดนะฮะแต่มันก็ เราก็ชิวๆกันนะพี่มันก็นะผมคิดว่าทุกวันมันก็เป็นวันของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกมันอาจจะเริ่มจากการที่แบบเราตามจีบเขาเริ่มจากแบบรักในกองถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับพอผ่านเวลาไปอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนเราโตขึ้นด้วยครับต่างคนต่างช่วยเหลือกันคอย support กันในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดหรือว่า งานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนโตขึ้นโตไปด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าน่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่เขาพอเขาได้แบบเหมือนเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นหลายๆมุมของเขาแล้วมันก็แบบเราก็ไม่เคยเห็นมุมนี้เนาะมันดีนะอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้แต่งตัวแบบโป๊อะไรอยู่แล้วแต่บางทีมันเหมือนแบบ เสื้ออะไรเงี้ยมันอาจจะโป๊แบมบ้างอะไรเงี้ยเขาจัดให้ไม่ได้มีอะไร <laughs> บางทีแบบชุดกีฬาอะไรเงี้ยถ้าสมมติเราต้องไปแบบฟิตเนสอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องมีเสื้อคลุมบ้างใส่ให้มันเพราะมันมีเจอคนด้วยไงอะไรเงี้ยครับหรือว่าไปเดินห้างอะไรเงี้ยอาจจะต้องตัวแต่งตัวให้มันดูแบบ มิดชิดหน่อย